สวัสดีครับผม นายอารมณ์ สอนสมนึก นะครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่สิบสองตำบลสว่างอำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนครครับผมซึ่งก็ผมได้รับคัดเลือกนะครับเป็นศูนย์เครือข่ายด้านประมงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับแล้วก็ได้ มาปรับปรุงสถานที่บริเวณแห่งนี้นะครับณ ปัจจุบันนะครับพื้นที่บริเวณศูนย์การเรียนรู้ด้านประมงนะครับก็จะมีพื้นที่ ทั้งหมด นะครับสามไร่สามงานนะครับซึ่งในพื้นที่สามไร่สามงานนะครับก็ มีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับก็จะมีกิจกรรมด้านประมงด้านหลักๆนะครับก็จะมีการ เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลานิลนะครับ ปลาขาว ขาวสร้อยนะครับแล้วก็ปลาปลาใน นะครับแล้วก็ปลาหมอนะครับซึ่งหลังจากได้รับงบประมาณอุดหนุนนะครับจาก ประมง ของจังหวัดสกลนครนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับก็จะทำการขยาย เพาะพันธุ์ปลานะครับแล้วก็จะเป็นปลากินพืชนะครับเป็นปลา ปลาหมอนะครับปลาตะเพียนบ่อนี้นะครับก็จะเป็น เลี้ยงปลากินพืชนะครับเป็นพวกปลานิลนะครับแล้วก็จะเป็นปลาใน นะครับแล้วก็จะเป็นการขยายพันธุ์ ซึ่งเราเตรียมกระชังไว้แล้วนะครับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นขนาดบ่อนะครับประมาณสิบ คูณยี่สิบนะครับความลึกก็ประมาณเมตรยี่เมตรห้าสิบ นะครับซึ่งบ่อนี้ก็ เราก็จะเลี้ยงอยู่สอง สอง สองชนิดนะ ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่มเติมก็เป็นหอย หอยขมนะครับ ก็อยู่ในบริเวณบ่อนี้นะครับ ครับสำหรับอาหารนะครับที่เราลดต้นทุนปลากินพืชนะครับเราก็จะทำเป็น ฟางหมักนะครับแล้วก็จะตัดหญ้า บริเวณ สวนเรานะครับ เอาให้ ปลาที่อยู่ในบ่อ กินนะครับแล้วก็จะมีแหนแดงนะครับเป็นอาหารเสริมนะครับ ซึ่งเราก็มีบ่อเลี้ยง ออยู่อยู่แล้วนะครับ ก็จะเอามาให้ สลับกันกับหัวอาหารนะครับที่มีอยู่ ที่เราหาซื้อตามตลาดนะครับซึ่งอนาคตก็อยากพัฒนาเป็น ผลิตอาหารขายจะจำหน่ายแล้วก็ เอามาให้ปลาในบ่อนี้นะครับในในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ณปัจจุบันนะครับ ครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น บ่อเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับผสมกับผสมผสานกับหอยขมนะครับ ก็จะมีอยู่ นะครับ สองถึงสาม บ่อนะครับที่ ตอนนี้ปล่อยกุ้งฝอยแล้วนะครับก็หอยขมด้วยนะครับ ครับผมสำหรับจุดนี้นะครับก็นี่คือกระชังที่เราจะเตรียมนะครับเพาะพันธุ์ ปลาหมอนะครับหรือปลาเข็งนะครับที่จะเตรียม เพาะพันธุ์ครับสำหรับพื้นที่บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นนาข้าวนะครับในพื้นที่สามไร่สามงานนะครับก็จะทำ เป็นนาข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับประมาณหนึ่งไร่ นะครับซึ่ง ที่ผ่านมานะครับในปีที่ผ่านมานะครับพื้นที่หนึ่งไร่ก็จะได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กระสอบนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณ หกร้อยกิโลนะครับเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ นะครับปลอดสารพิษ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวอาคารนะครับที่เป็น ศูนย์การเรียนรู้ในด้านต่างๆนะ ก็จะมีหลากหลายนะครับให้ ผู้ที่เข้ามาเรียนรู้ในในศูนย์ แห่งนี้นะครับได้มาพักแล้วก็มาดูกิจกรรมต่างๆนะครับใน ในพื้นที่ศูนย์นะครับ สำหรับผลผลิตนะครับในศูนย์การเรียนรู้นะครับที่มีผลิต ที่นำปลาไปจำหน่ายนะครับรวมๆแล้วนะครับในรอบปีก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับต่อปีนะครับก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มาหมุนเวียนในบริเวณศูนย์แห่งนี้นะครับ ความคาดหวังในอนาคตนะครับในบริเวณศูนย์แห่งนี้นะครับก็ อยากพัฒนานะครับให้เป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็เป็นแหล่ง เพาะพันธุ์ปลาแหล่งเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ปลาแล้วก็จำหน่ายพันธุ์ปลาของอำเภอพนาอีกจุดหนึ่ง ที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จคือเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พัฒนา ตนเองนะครับเพื่อนำความรู้ที่เราได้ไปศึกษาดูงานในศูนย์ต่างๆในส่วนต่างๆนะครับมาพัฒนาบริเวณศูนย์ การเรียนรู้แห่งนี้ให้ประสบความสำเร็จ ต้องขอขอบคุณประมง จังหวัดสกลนครนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณอุดหนุนนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บาทขอบคุณครับ